ว่า
มื้อนี้มื้อนี้ วันพ่อพ่อ มื้อนี้เป็นวันพ่อครับ
ครับแล้วทำไม
วันพ่อ มื้อนี้ขอกลับพ่อนะครับเออวันพ่อครับเป็นวันพ่อ
ครับ
ครับ
อืม เบิดจักบาทเนาะกูมันนี่เนาะ เสียเงินในพ่อหรือเสียพ่อเอาเงินให้
ฮะ
เสียเงินในพ่อหรือเสียพ่อเอาเงินให้
เอา พ่อพ่อเอาไข่
โอ้ยแม่ เรื่องดีพ่อแล้วลูกเด้อ บ่ต้องเรียนเก่งดอกพ่อบ่ได้ว่าแค่อาดอกเขียนได้เอาตัวเราได้กับพ่อมึงเข้าใจบ่
เออ
เออเข้าใจบ่
ครับ
หัวหน้า
ครับผม
ลูกพี่มึงเข้าใจลูกกูบ่วะ
อ๋อ
เข้าใจบ่ แม่นหยังหำ
เบ็ดป่ะ
แม่นบ่ สำบายดีพี่น้องเท่าที่เข้ารบรักหักแพงพี่น้องครับประถาเชื่องชุ่มกูบาน พระตำหนักผู้พ่านคู่เมืองงามเรื่องหนองหานและตราการปราสาทเพิงสวยสุดสึ่งสาผู้ไทยถิ่นมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องมะเนาชาวจังหวัดสกลนครต้อนรับหับตอนพี่น้องขอสู่บรรยากาศของไร่กับผมเสียงเพียวเมืองสกลนครทักทายอาจารย์ป่องและผอ.บี้ครับผม
สวัสดีครับผม
มามาแล้วมายังเป็นทางการแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี้อาจารย์ป่องมาแล้วครับผมนะครับเป็นวันที่สองแล้ว
ครับ ครับผม
ว่าเสี่ยวหมูมหันกันเป็นมือวันศีลเนาะอาจารย์ป่องเนาะ
ครับ
ลุดโตนก็เลยบ่เอาดอกอืม
แม่นครับ แม่นครับ
กษัตริย์เขาไปหาหมูที่เพิ่นขายแล้วนะอาจารย์ป่องเนาะ
ครับผม
ที่เพิ่นขายเพิ่นแช่แข็งฟิตแล้วเราให้พี่น้องโซเบิงซะ
อ๋อ ครับครับผม
ไอ้ก็อยากบักลาได้กินนี่ดอกบ่ได้บ่ได้กินโดนแล้ว
ครับ
นะครับผมหลังจากที่ไปเกี่ยวเขามาพี่น้องครับเมื่ออาจารย์ป่องคิดอยากยังเกาะ
ครับผม ยังก่อน
อยากกินหนึ่งปลาวะที่เออนะครับ
หนึ่งปลาครับหนึ่งปลากับหนึ่งผักจำแก้วครับ
ก็เลยไปซื้ออยู่ตลาดคลองถมมาพี่น้องครับอือปลาคอกับปลานิ่มอาจารย์ป่องเนาะเอาปลาคอคือจังซื้อว่าสามตัวอยู่ใส่อีกสองตัว
ครับ แม่นครับ ฮะ
เอาไปบ้านให้พยังงานน้ำเตี๋ย
แม่นครับแบ่งให้เพิ่นอยู่ทั้งบ้านนะครับ
อื มครับผมพี่น้องครับและนี่คือปลาช่อน
ครับ
ปลาช่อนมันลุยสวนลุยปลาผัก
ลุยลุยลุยผักเตรียมถาดไปเลย
ช่อนนึกมัจฉา
ครับ
<laughs> มันมันสาเด้ครับผม
ฮะ
ให้เรื่องเราเป็นไงเด้อ
อีกสองตัวครับพญาบักละ
ปลา
พี่น้องครับมือนี้สักแสเอาไปตำแจ้วบ่เฮีย
บอครับ ถ้ามีอันนี้ครับนี่นี่
อืม วันนี้ขอบคุณเฮียคัตเตอร์ครับน้องสลายจากที่วัดอีสานเขียวนะครับส่งน้ำพริกมาพี่น้องเอ้ยนะครับว่าจะเป็นน้ำน้ำพริกนะครับน้ำพริกกุ้งสวรรค์นะครับน้ำพริกกุ้งสวรรค์นะพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผม
น้ำพริกนรกแมงดา
อืม
น้ำพริกปลาร่าน้ำพริกนรกน้ำพริกเผาไข่เค็มเอ้าอีกอันนึงไม่ใส่
ครับ อัน
ผสมมาหกขวดหกปรุงเลย
อันน้ำพริกยังก็เย็นนึง
น้ำย่อยเออน้ำย่อย
น้ำย่อยเทพยังงาเหรอครับ
พยางานกี่ที
แม่สอบ
แม่ครับ
พี่น้องครับอันนี้คือสัญลักษณ์นะครับน้ำพริกบักหำนะพี่น้องเด้อเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับผมบักหำครับผม by Mister Love Food นะครับผมหนึ่งร้อยกรัมนะจ๊ะหนึ่งร้อยกรัมนะพี่น้องเด้อนะครับราคาเท่าไหร่น้อน้องไส้คือแจ้งบอกอยู่ตะกี้ผมลืมแล้วนะครับผมนะน้ำพริกบักหำพี่น้องเห็นด้วยสายกาอุดหนุนของน้องไส้ผมไม่ได้พี่น้องเด้อนะครับความแสบคุณน้องเพียงสองโมงหกกระปุกซอยเห็นหากระปุก
ครับ
พยังงาเอาไปจัดการแล้วเอา
โอ้ยแล้ว
มากินข้าวแรกน้ำกับพี่น้องครับบรรยากาศย่ำคำทงไฮตรงหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยนะครับพี่น้องเห็นบอกครับผมนะครับเราจัดแสงไฟ นะครับหอดย่ามแล้วพี่น้องครับหนาวมาแล้วครับกับมาโตร่มหนาวผิงไฟกันนะครับบรรยากาศพี่น้องครับพูดแล้วครับเต็นท์เฮ้ากลางเต็นท์นอนนะครับพี่น้องครับผมนะฮะนอนทงนอนทานอนไทยนอนหน้าได้พี่น้องเด้อนะครับตอนนี้มาเดินสายไฟแล้วนะครับเพื่อที่จะให้จัดป่าเป็นหมองเฮ้ามากลางเต็นท์นอนหน้าเฮ้าบรรยากาศหนาวๆนะครับบ่ต้องไปอยู่บ้านดอกนะครับแอร์มันเกิดเปลืองไฟนะพี่น้องเนาะมาอยู่ทงอยู่ทาบ้านเฮ้าพี่ละนะครับผมเอาอาจารย์ป้อง
ครับ
ลุยบักละแกะเบิ่งดูแกะเบิ่งดูแกะละตักออกกันจำพี่น้องเบิ่งอันนี้คือหยังครับอันแรกที่แทรกสุด
อันนี้คือน้ำพริกนรกครับ
ใส่ครับกับน้ำพริกนรกครับผมเอาตักออกบักละอย่าตักหลายแล้วกินบ่เบิดเข็ดเพราะเอาเจาะนี่เออ
ครับผม
อยากเผ็ดพอ
ครับผมนี่เอาชิมมังกรครับมานี่เออ
พอพอมาปล่อยพอ
เอา
ครับผมบักลากินเลยครับพ่อบ้านยาบักลาเอา
เอาเลยเอาเลย เอาจำบ้าง
ครับมา
เอาลากินเลยบักลากินเลยลูกกินเลย รสชาติเป็นไงบ้างพี่
แซ่บปากค่ะอร่อยมาก
ครับผม
ให้เบิ้ง
อ่ะบักลาเอานี่ปั๊บอ่ะปล่อยพี่น้องครับเพิ่นเมียงพักแสบตัวคำแพงพ่อ
มาแซ่บ
อือหือที่ปองจำนะพี่น้องครับนี่คือน้ำพริก
น้ำพริกนรกครับ
น้ำพริกนรกใส่หลับแต่คือใส่หลับปูเพิ่น
นี่ครับ
เอามาเบิ้งครับอันนี้คือน้ำพริกนรกนะพี่น้องเด้อนะครับแสบๆครับผมใส่เบิ้งตอนน้ำพริกก่อน ใส่หลับเออเอาไข่ไข่ไหนนะไข่เด้บักละเออไข่บรดมาเอาผามาให้เบิ้ง เออพี่น้องครับเบิ้งครับนี่ครับอืนะฮะนะครับพี่น้องครับ โอ้ยหอมหอมพี่น้องหอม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  หอมกลิ่นแบบ นรกอีหลี <laughs> แต่บ่เคยไปนรกหรอกวะ <laughs> แล้วต่อไปคือ
อันนี้น้ำพริกกุ้งสวรรค์ครับ
ใช่ครับน้ำพริกกุ้งสวรรค์มาดูหน่อยครับอือ
ครับ
เอาตักจำบักลาโอ้มีกลิ่นหอมหอมเลยคือมันกุ้งนี่พี่น้อง
แม่นครับ
นะครับสนใจกติดต่อได้ครับผม ถามว่าจำบักลาถามว่าจำอืมย่อกินถึงสลัดเธอจะกินบ่อิ่มกับตักไหมหาน้องกินได้หลายมันเหลือมันสิมันคงจะบ่จะปองมันที่เสีย
แม่นครับมันจะมัน มันจะเสียครับ
ถ้าว่าเก็บในที่เข้มผู้นี้เพราะมันนี่เขาเอาเน้นเขาเดินทางไปแคมป์ในได้จันปอง เพื่อขึ้นไปให้ตากหาลุงแหม่มไปหาลุงไม้ผุนทั้งผุนเอาคือขึ้นไปนั่มตัวเนาะนะครับผม
ครับ
อืม
อันนี้
ใส่ครับ
น้ำพริกเผาไข่เค็ม
น้ำพริกเผาไข่เค็มอ่ะตักลงละตักตักลงเลยน้องตักลงเลยเออนะครับน้ำพริกเผาไข่เค็มแกะบักลาแกะเออ ตักใหญ่ๆกันละจำให้พี่น้องเบิ้งแต่ละอันแต่ละอันจำไว้น้ำเด้อใส่มาเบิ้งดูเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเบิ้งตักอันนี้น้ำพริกเผาไข่เค็มพี่น้องอือเข้มข้นนะครับเจ๊เอียงสีกระบอกไหลได้พี่น้องนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นน้ำเจียงเลง
แม่ครับเป็นเห็ดแบบเข้มข้นแบบเหนียวเลยครับ
นะพี่น้องเนาะ ครับผมอือเอาลาฟ้าตักลาฟ้ากินเขาพี่น้องเบิ้งนะอืม ครับผม น้ำพริกเผาไข่เค็ม เออ นะฮะ พูดนะพี่น้องเยอะผมไม่ได้เคยใหญ่คอกับสากอีพอป่ะเนี่ย
เอามันยังจะบ่ทับกันครับ
เออครับผมเอามายกมาบักละเออนะฮะ เออแกมาลูกแกมาเออครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวด้วยกันครับอืมผลิตภัณฑ์ดีของน้องชายผมนะครับเพิ่นส่งมาครับผม
เอางัดขึ้นมาเลยมันเหมือน อันนี้ น้ำพริกปลาร้าครับ
น้ำพริกปลาร้าอือพยังไงตักกินอะไรไปเนี่ยอีพ่อตักกินแล้วเนาะตักแล้วเนี่ย
แม่นครับให้ให้ห้อยส่วน
เออเอาเออพี่น้องครับพูดนะหอมกินปลาแดกพี่น้อง เอา ครับผมเอาเอาได้บักลาเอาเลยเออนะฮะ
อันนี้
อันน้ำพริกยังครับ
น้ำพริกเนี่ยก็แมงดานรกนรกแมงดาครับ
น้ำพริกมนกแมงดาเออเอาเอา
ใช่ครับ
แกะลงละแกะเบิ้งอืม มันคือไม่อยู่หาปุ๊บก็เลยมีซีก่อนอันนี้ก็มาตักนี่
เอาตัวตัวนั้นไม่ให้ตาครับ
เอาตักมาทำตัวนี้ตักแม่ตักมาละ อืม น้ำพริก ปลาร้านี่ตักพริกปลาร้า
อันนี้นรกแมงดาครับ
อืมโอ้เอา เออสนิทกับจำมาบนสนิทเอาตักมึงละ ครับพี่น้องครับ อืมนะ
เอา
เลี้ยงกันไปบักลาบันนี้อ้าวกินข้าวบันนี้พักกันกินตั้งใจกินน้อง
ครับผม
ตั้งใจกินลูกละอืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวที่
เนี่ย
ที่เรียกกันครับ
ครับผม แซ่บๆพี่น้องครับ
อืม
บรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านเฮาโอ้ยคักหลายนะฮะ
อืมหอมแซ่บ
ครับ
อืมจะ
หลายพี่น้องครับผมนะฮะมีอย่างลูก
อืม
มื่อนี้ที่พ่อพ่อพ่อซอยแนวนี่พ่อมื่อนี้มื่อนี้เป็นพ่อพ่อมันพ่อไหมมื่อนี้มันพ่อ
ฮะ บ้านพ่อเป็นยัง
อืม
บีไม่บีกับพ่อ
ราชการพ่อที
มามา
มันมาหลอกเอาเงินกูบ่เนาะ
อืมเอาป้อนฮะ
มามามา
โอ้ยป่อนพอหักกูเลยป่อนพอมึงก็ตอนปลายพอด้วยลูก
ตะเกียว
อือหือน้องครับ
มาชิมปลาครับชิมปลา
อืมแซ่บด้วยพี่น้อง
อืม
หอมหอมอืม
เหนียวเหนียว
อืม
บายใส่ข้ามเขาบ้างเนี่ย
อืมเอาเอาสีกปลาพี่น้องมึงแน่พี่น้องครับแก้มพักนี่ พ่อกับตาลงนเวลาเด้อพี่น้องครับฝากน้ำพริกนรกไปด้วยนะครับผม นะฮะ ของแสบของเรากับน้ำพริกนรกนะครับตามโปรชวนนี้ครับตามพี่น้องเบิ้งคลิปนี้แล้วครับผม พี่น้องครับสุดยอดเลยครับพี่น้องครับผมนะครับอยากแซ่บอยากนัวมากสนิทนะพี่น้องเด้อนะครับกับน้ำพริกหมักผำน้ำพริกนัวแซ่บนัวทุกครัวไทยนะครับผมนะครับแซ่บทุกคำนะพี่น้องเด้อนะครับกับความแซ่บของน้ำพริกบักหำกับผมนะฮะนะครับราคากะบ่แพงพี่น้องครับเลือกเลยมีหลายมีหลายน้ำพริกครับน้ำพริกนรกน้ำพริกน้ำย้อยน้ำพริกแมงดาน้ำพริกเผาไข่เค็มน้ำพริกกุ้งสวรรค์น้ำพริกปลาร้านะครับผมแต่ถ้ายังไม่มีน้ำพริกสั่งบักหำได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับราคาเพียงกระปุกละเจ็ดสิบเก้าบาทอาจารย์ปอง
อืมครับ
ราคาเพียงกระปุกละเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับทุกน้ำพริกกับผมหนึ่งถึงสองกระปุกค่าส่งห้าสิบห้าบาทนะครับสามถึงสี่กระปุกค่าส่งหกสิบห้าบาทห้าถึงหกกระปุกค่าส่งแค่เจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้น
ครับผม ครับผม
นะครับหนึ่งถึงสองกระปุกค่าส่งห้าสิบห้าบาทนะครับผมสามถึงสี่กระปุกค่าส่งหกสิบห้าบาทหากส่งหาหากสั่งหกกระปุกนี่ค่าส่งอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทครับผมนะครับผลิตผลิตปิดฝาใหม่ทุกวันพี่น้องครับอายุการเก็บรักษาหกเดือนนะจ๊ะนะครับผมหลังจากเปิดฝาสามารถแช่ตู้เย็นกินนานสิบสี่มื้อครับผมนะโอ้สุดยอดพี่น้องครับผมนะครับ ของแสบคุณต้องน้ำพริกบักหำเท่านั้นนะพี่น้องเด้อนะครับผมติดต่อสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับติดต่อไปที่ลิงก์เพจได้เลยนะครับข้อความไปที่น้ำพริกบักหำนะครับแซบนัวบักหำคอนเฟิร์มน้ำพริกบักหำนะพี่น้องเด้อนี่ครับตามนี้ครับผมนะอ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับพี่น้องเด้อนะครับผมติดต่อไปได้เลยนะครับกับน้ำพริกบักหำตัวนี้นะจ๊ะ สัญญาณลิงเปิ้นครับผมเอ้าลุยพี่น้องลุยแสบด้วยครัวก็ให้กับน้ำพริกบักหำกับผมห่วย
อืม
มันคือเบิร์ดแล้วแต่น้ำมันนั่น มันแสบซะบ่
ของ ของเสียบเนาะ
แสบกับตักอีเมละนี่มาจ้องไว้ อืม คอยเรามากเพราะทุกอันมันแซ่บมันนัวพี่น้องครับอุ้ยคักหลายนะครับผมอืมตักน้องกินแล้วครับกินมันอิ่มนะครับผู้นาปลาเฮ้าเออเอาจำบักลาจำจำลูกจำมันนี่สวยโรงเรียนนะครับผมพี่น้องอือหือใครเราจะปองว่างวันนี่หูจักหน้าขาวขึ้นเร็วบ่ดำขึ้นตะกี้ โกนกระหนวดแล้ว
หนวดกระโกน
เออดอกกระโกนแล้วครับผมพี่น้องครับ กินต้นปลาค่อยเบื้องในบักหลาคือกินไปที่แสบไปหนึ่งพวกนี้เดี๋ยวหมูเนี่ยอืม เห็นบ่พุ่งมาเนี่ยเออมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เมืองนอกเมืองหน้ามากินน้ำกันพี่น้องครับหนึ่งปลาแซลมอนกับกระบอกซอบกับแซลมอนหนึ่งปลาคอบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับหนึ่งปลาคอหน้าปลาคอสาเขาเนี่ยแซ่บ
อืม ครับผมนี่พี่น้องครับแสบนัวกูครัวไทยนะครับผมต้องน้ำพริกบักหำเท่านั้นเท่านั้น นะครับพี่น้องครับ คุณนะครับน้ำพริกนรกบักหำ พี่น้องเห็นเอาฝารูปบักหลาหนึ่งพี่น้องเห็นสัญลักษณ์อันนี้นะครับเห็นสัญลักษณ์ฝาอันนี้นะครับบักหำนะฮะพี่น้องกะอุดซอยอุดหนุนนะพี่น้องเด้อนะครับบักหำน้ำพริกบักหำนะครับอุดหนุนกันได้นะครับราคากะบ่แพงจนเกินไปครับราคากะบ่แพงเกินไปแค่เจ็ดสิบเก้าบาทนะพี่น้องเด้อต่อกับปุกกับผมแซ่บทุกคำบักหำ confirm อุ้ยแซ่บแล้วจะปองเอาแซ่บทุกคำบักหำ confirm
แซ่บทุกคำบักหำ confirm
อ่าฮะ
แซ่บทุกคำบักหำรับเซิง
รับเซิงจังไหนแซ่บทุกคำบักหำ confirm แม่ลูกสิไปรับเซิงแมงไหนมันบ่แม่นบ่แม่นหำแบบเซิงอันนี้บักหำคำแพงบักหำหลาคำแพงเบาดูแซ่บทุกคำบักหำ confirm
แซ่บทุกคำบักหำ confirm
แซ่บทุกคำ
แซ่บทุกคำบักหำลำเซินบ่
ลำเซิงโอ้ย
โอ้ยเว้ย
บ่ถือบ่ถือเลย
เอาไหมลูกพี่เอาไหมเอาไหมใจเย็น
เออขยะดอกเอากินลูกกินคือว่าละหำมันก็จะรับเซิงซะละนะครับผมพี่น้องครับอุ้ยหนึ่งปลาคอแซ่บๆมาด้วยพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันครับบรรยากาศพูดนะโอ้โห ตอนนี้นาเรานะแสงมาแล้วนะครับบรรยากาศครับผมชิวๆพี่น้องครับยามค่ำมาหน่อยก็นอนทงนอนทามานอนไหนนอนหน้าพี่น้องเอ้ยนะครับผมนะครับคักหลายครับผมเอาแซ่บแต่ปองแซ่บแซ่บบักลาลุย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  มากินข้าวน้ำกับพี่น้องเด้อนะครับบรรยากาศยามค่ำๆบ้านเฮาจังสีละแซ่บนัวคู่ครัวไทยต้องสุดยอดกับอาหารแซ่บๆพื้นบ้านครับผมโอกาสกระสั่งไปกินไปทานได้พี่น้องเด้อนะครับมีโอกาสกระสั่งไปกินไปทานนะครับกับนะครับน้ำพริกบักหำนะครับผมแซ่บทุกคำบักหำ confirm ราคาปุกละเจ็ดสิบเก้าบาทนะจ๊ะพี่น้องครับมีน้ำพริกนรกน้ำพริกดำย่อยน้ำพริกแดงน้ำพริกนรกแป้งดาน้ำพริกเผาไข่เค็มน้ำพริกกุ้งสวรรค์น้ำพริกปลาร้านะจ๊ะนะครับกระปุกละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับพี่น้องครับผมระวังเนี่ยครับเนื้อแข็งๆนะครับปลาร้าเฮาโอ้โหนะครับหนึ่งถึงสองกระปุกค่าส่งห้าสิบห้าบาทสามถึงสี่กระปุกค่าส่งหกสิบห้าบาทได้พี่น้องเด้อนะครับห้าถึงหกกระปุกค่าส่งเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นเองไม่แพงนะคะเอาหาสร้างเบิดนี่กับบ่แพงกระปุกละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นพี่น้องครับอืมเอามาพี่น้องมามากินมานัวมาแสมกันพี่น้องครับผมพี่น้องพ่อพ่อมันก็ไก่ลูกเบีย
ครับผม
มักลาปากแตกซะบ่
แม่นพ่อ
มันหนาวก็บ่ท่าครีมสนุกก็บ่ท่าลิปสติก
ฮะ
เมื่อหนาท่าลิปสติกก็ลูกเด้อ โอเคบ่ครับผมอืมอืมลิปสติกพอได้ถุงกันละเออเอาพี่น้องครับพุ่นนะเอาอาจารย์ป่องคือว่ากินป้า
อืม มันแจ่วแจ่วกับผักไหมเขามันเข้ากัน
ตี โอ้แสดงว่ากินกับหนังอะไรก็กับแก้วนี่กินกับผักกระแทบเลย
ครับ
กินกับผู้เฒ่า
ว่าเขาเขาหอนแห้งแซ่บไอ้
เออครับผม นะฮะโอ้
ครับข้าวเหนียวหอนแห้งแซ่บเข้ากันครับมันยัง
ครับผมแซ่บไร <laughs> พ่อเพชรพี่น้องครับผมเพิ่นถือพิศพบันพิศพเพิ่นครับผมนะฮะเอ้ากินกันพี่น้องครับแซ่บๆแคบนัวคนอีสานมันเท่ากับผมนะครับมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมากินกันกับน้ำพริกบักหำแซ่บทุกคำบักหำ confirm
แซ่บทุกคำมาหำ confirm
แซ่บทุกคำคำครับเชิญ
โอ้
โอ้ย
ย
ยังมาคือเก่าอยู่
บักหำรับเสื้อแต่ว่าเป็นอาจารย์หำเฉลิมพลมาคำไปรับเสื้อจังได้
เอาไปแล้วอยู่
แซ่บทุกคำบักหำ confirm น้ำพริกบักหำนี่แม่ลูกนี่แม่เอาแซ่บทุกคำบักหำ confirm
แซ่บทุกคำคำรับเชิญ
เออ
โอ้ยเออเออรับเสื้อรับเสื้อเอาภาพพอไปได้ไหมลูก <laughs> ครับผมสำหรับมื้อนี้กับเมนูหนึ่งปลาพ่อเพชรกินจักคนครับผม
ครับผม
กินแต่กินกินแต่แก้วพี่น้องครับจ้ำกัน
แซ่บแซ่บ นะครับ
ครับผม
แก้วพุ่นนะ
น้ำพริกมันหำแซ่บหลาย
อืม บักหำแซ่บหลายมือนี่ครับผมการันตี confirm ได้นะครับพี่น้องสัตว์มาติดต่อไปที่เพจได้เลยนะครับแซ่บทุกคำบักหำ
ครับผม
confirm กับเพจน้ำพริกนะครับพี่น้องครับน้ำพริกที่แซ่บนัวนะครับผมน้ำพริกบักหำนะพี่น้องเด้อน้ำพริกบักหำครับผมติดต่อไปได้นะจ๊ะเออเอาพี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้กับเมนูนึ่งปลาคงเสียบรับจากแฟนคลับแค่เพียงนี้พอไปเมื่อนาสิพาพี่น้องอาจารย์พอง
ครับผม
บักลา
ครับ
เจ้าไปใส่หนูเลยว่ามือนี้
ไม่ไปแล้วครับบังคับมา
เดี๋ยวจะไปจักบ่วง
ฮะ
พ่อหาซิบบ่
พอ
หาสิลังอยู่บ่
ครับ
เดี๋ยวจักตัวบ่กาวา
ไม่คือว่าเสียวเติบนึงแล้วแรก
อ่าโอเคโอเคพี่น้องครับเมื่อแรกหาเขามีเมนูเขาสิมาอย่างหนูปิ้งหนูพี่น้องมากันต่อเนาะ
ไม่เอาครับ นะครับ
ครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ครับเมนูนะครับหนึ่งปลาคงเสียงรับมาจากแฟนคลับแค่เพียงสนิทพอกับแม่มื้อหน้าอยู่ดีสบายขอบคุณหลายๆสบายดีคร
ครับผม
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับแซ่บทุกคำบักคำ
รับเชิญ
ว้าย แก้วบายบายพี่น้องครับบรรยากาศของชาวแคมป์นะครับทุ่งนาผมนะฮะนะครับพี่น้องครับเฮากระสิเอานอนหน้าด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องมีโอกาสแฟนคลับซึ่งอยู่ว่ายามยามนะครับกะมาพี่น้องครับมานั่งเล่นหน้ามาผิงไฟดีกีตาร์ร้องเพลงน้ำกันพนเครื่องเสียงก็มีได้พี่น้องนะครับคุ้มไว้ผุนกับผมแต่ว่าสำคัญนะครับท่านไหนจะมาต้องอย่าลืมนะครับที่ตรวจจมูกนะครับผม เอ ที เค นะครับเราจะแย่ดังท่านนะครับเพื่อไม่ให้มีโควิดในสถานที่ตรงนี้นะครับผมขอท่านปลอดภัยมากผู้ใดเดินทางมากก็ขอให้มีแนวตรวจโควิดนะพี่น้องเด้ออยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีอาจารย์ปองคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
มื้อนี้มื้อนี้ ท่านพ่อพ่อ มื้อนี้เป็นวันพ่อครับ
ครับ
วันพ่อ
แล้วทำไม
มื้อนี้ขอกลับพ่อนะครับเออวันพ่อครับเป็นวันพ่อ
ครับ
ครับ
อืม เบิดจักบาทเนาะกูมันนี่เนาะ เสียเงินในพ่อหรือเสียพ่อเอาเงินให้
ฮะ
เสียเงินในพ่อหรือเสียพ่อเอาเงินให้
เอา พ่อพ่อเอาไข่
โอ้ยแม่ เป็นดีพ่อแล้วลูกเด้อ บ่ต้องเรียนเก่งดอกพ่อบ่ได้ว่าแค่อ่านออกเขียนได้เอาตัวเราได้กับพ่อมึงเข้าใจบ่
เออ เออ
เออเข้าใจบ่
ครับ
หัวหน้า
ครับผม
ลูกพี่มึงเข้าใจลูกกูบ่วะ
เออ
เข้าใจบ่
เออ
แม่นหยังหำ
เบ็ดป่ะ
แม่นบ่ มาก่อนนะลูก
โอ้เป็น
ห้ามหลายเด้อ เอาตัวเราได้ครับพ่อพ่อสนใจนะว่าเลี้ยงเก่งบ่เก่งดอก
เออ
พอมีวิชาน่ากินอยู่แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวพอพ่อเลี้ยงเป็ดอยู่หน้าเลี้ยงขั้วอยู่ขั้วอยู่หน้าละพอจะไปแข่งขันกับแมนผู้ไหน
ครับ ครับ
อยู่แต่ว่าเฮากินว่าเฮาอยู่อยู่ทาอยู่ให้อยู่หน้าปลูกไปปลูกผักหน้าสวนไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงหมาขุดสาไปหน้าอยู่นี่ร้อยไร่บุญขุดไปเลยสาน่ะหมูพวกมาต้มมันกินเป็ดไก่ต้มมันกินเห็นมันกินไปเลยกินแล้วเขาสู่งานเขา
พ่อพ่อ พ่อครับ พ่อ
ไม่มีใครมีความสุขเท่าคุณถ้าคุณอยู่บ้านเขาจำไว้เข้าใจบ่
พ่อครับพ่อพ่อครับ
พริกผืนมันนี้ได้เป็น ให้เป็นเงินให้ได้ปลูกทุกอย่างที่กินกินที่ปลูก
พ่อครับ พ่อ
ว่าไงลูกพี่
ที่ดาไม้บ่ไม้หรือพี่ไม้กี่ดาไม้
ฮะ
ไม้ไม้ไม้เมื่อกี้
ฮะ
พ่อไหวบ่
ฮะ
ทานไหมเมื่อเมื่อพอรักมึงเป็นไงไปขายปะ
โอ้ยแมงก็บอกว่าเข้าใจกูหรอ
พ่อพ่อปะ
มึงเต็มก็พอป่ะนี่
เต็ม
เออแสดงว่ามึงกันจับมือเพื่อน
จับมือครับผมจับมือครับ
แมงไป
มาพ่อกลับไปงานไป
ทั้งบ้านไม่กลับไปยังไง
ครับ
บ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผม
เออกูขั้นเขียวอวดลูกคุ้ยนี่มึงจะจอยกูได้ไหมยัง
ไป
บอดแถวต้อง ตัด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 แถมแถมแถมตุ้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 มกูน่ะ โอ้ยใส่ทหารเขาอยู่ไหนบ้านหาดู
อย่าฮัด
โอ้ยมึงจิตฟอนมาบี้ แถมแถมแถมตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้ยไปไปแต่พอพี่บ่าวพี่พี่พี่
ไปไปไป